คนกลัวไปตกนรก หลังจากการตายแล้วอนรกในปัจจุบันนี้ทำไมจึงไม่กลัว อดีตที่ผ่านมาแล้วจะแก้ไม่ได้ อนาคตที่ยังไม่มาถึงก็แก้ไม่ได้จะแก้ได้เฉพาะปัจจุบันกำลังรู้กำลังเห็นกำลังเป็นกำลังมีกำลังสัมผัสได้นี่แหละท่านว่า เป็นปัจจุบันแท้ๆ ถ้าหากเราแก้ปัจจุบันนี้ไม่ได้มันก็เอียงไปเลยเป็นอารมณ์ไปเลยทั้งหมด พุทธะแปลผู้รู้ เป็นผู้รู้รู้อะไรที่ไหนก็รู้ตัวเองนี่เอง รู้กายรู้ใจท่านว่า ถ้าหากไม่รู้สิ่งเหล่านี้ก็แสดงว่าเราไม่มีพุทธศาสนา บัดนี้เรายังศึกษาไม่รู้ไม่เข้าใจเพียงคาดคิดเอา อันนั้นเพิ่นว่ามันนึก มันคิดวิปัสสนึกวิปัสสคิดว่าท่านนึกเดาเอาเอง ดังนั้นธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ นั้นเรื่องสวรรค์ก็ดีเรื่องนิพพานก็ดีเรื่องนรกก็ดีให้ว่าทุกอย่างนั้นจะคาดคิดเอาไม่ได้ จะรู้ล่วงหน้าไม่ได้ ดนเดาเอาไม่ได้ต้องรู้เองเห็นเองเข้าใจเอง แต่ครูอาจารย์นั้นเพียงแต่แนะแนวให้เราเท่านั้นเอง ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติต้องอาศัยการกระทำของตัวเอง คนอื่นทำแทนเราไม่ได้ ดังนั้นคนเราต้องรู้จักเคารพตัวเองท่านว่า เมื่อรู้จักแล้วก็ยกมือไหว้ตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าจะยกมือไหว้ที่อื่นนะยกมือไหว้ตัวเองหมายความว่าอย่างโอ้แต่ก่อนเราไม่รู้ว่าของดีมีที่เราขนาดนี้ เราก็ไม่เห็นของดีที่ตัวเราก็ยกมือไหว้ตัวเองได้ ดังนั้นการไหว้ตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้ามันมีทุกข์อยู่แล้วพระพุทธเจ้าสอนให้ทุกคนแก้ปัญหาเรื่องทุกข์จริงๆมีเงินจากพันล้านบัดนี้ถ้ามีทุกข์จะมีประโยชน์อะไรเงินอันนั้น มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีความรู้เรียนหนังสือจบ ปริญญาเอกจาก10ปริญญาเอกนี่ก็ต่าง ถ้ามันทุกข์มันก็มาช่วยอะไรเราไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เป็นอย่างนั้นบัดนี้มีเงินหลายๆไม่ทุกข์ มันก็มีประโยชน์จริงๆเงินมันให้คุณค่าของความเป็นคนได้จริงๆถ้าเรียนหนังสือจบปริญญาเอก ได้10ปริญญาเอกถ้าไม่มีทุกข์ มันก็ให้คุณค่าสมกับเป็นปริญญาจริงๆบัดนี้คนที่ไม่เรียนหนังสือ ถ้าทุกข์ก็ไม่สมกับเกิดเป็นคนแล้วไม่เป็นคนแล้วบัดนี้ คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่ไม่ทุกข์ก็เป็นคนได้ แต่ว่าคนเนี่ยเราต้องศึกษาให้รู้จักจริงๆ พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจนั่นแต่พูดได้อันแต่ไม่รู้ เรื่องทำทางจิตทางใจเป็นปัญหาที่สำคัญ เราต้องให้เห็นจิตเห็นใจของเรากำลังนึกกำลังคิด มันนึกมันคิดอะไรต้องรู้เท่ารู้ทันรู้จักกันรู้จักแก้เอาชนะมันได้อย่าเข้าไปในความคิดท่าน เมื่อเข้าไปในความคิดเขาว่ามันปรุงเดี๋ยวเอิ้นสังขารปรุงแต่งท่านว่า บัดนี้เมื่อไม่เข้าไปในความคิดจะว่าถอนตัวออกจากความคิด มาอยู่กับสภาพการเคลื่อนไหวของรูปท่านว่าอย่าเข้าไปในตัวสมุทัยตัวนั้นตัวนั้นมันทำให้ทุกข์เกิดขึ้นมามันจับไม่ได้ มันมีปรุงขึ้นไปนะว่าทุกข์ต้องกำหนดรู้ท่านว่าคือรู้การเคลื่อนไหวนี้เอง สมุทัยต้องละมันละเองเมื่อเรามารู้ทำความรู้สึกตัวนี้ตัวมันคิดมันละเองนั่นว่า มักต้องเจริญทำบ่อยๆท่านว่านิโรธทำให้แจ้งเนี่ยมันจะรู้เองเห็นเองเข้าใจเองสัมผัสได้เองรู้แจ้งจริงๆเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้นจึงว่าสัตว์ทั้งหลาย คือเราตถาคต สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตสัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้อันนี้มันมีกลับกันนะสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตเมื่อยังไม่รู้ก็ไม่รู้คือกัน สัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคตเมื่อพระพุทธเจ้ารู้ก็ต้องรู้เหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายเหมือนเราตถาคตเหมือนกัน เมื่อไม่รู้ก็เหมือนเมื่อรู้ก็รู้เหมือนกันรู้อันเดียวกัน ยังว่าทำเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าจึงรู้เหมือนกันกับพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นพวกเรามาฟังธรรมะที่วัดสนามใน พูดก็ไม่ค่อยมีสำนวน เพราะว่าเรื่องสำนวน สละสลวยนั้นมันเป็นการทำให้คนหลงไปก็ได้ เพราะว่าคนฟังแล้ว มันสนุกมันลืมตัวไป อย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยพูดในตัวของเราโอ้ จิตใจเราเป็นยังไงดีใจเสียใจเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะได้รู้ทันทีเลย เพราะว่ามันมีในคนทุกคนไม่ต้องไปเรียนหนังสือก็ได้เดี๋ยวหลวงพ่อพูดนี่ จิตใจเราคิดรู้ไหมก็รู้ในใจเราคิด จิตใจเราเอ็นเอียงไปข้างไหนเราก็รู้นี่ ดังนั้นท่านจึงว่าสันทิติโก ผู้รู้จะพึงเห็นเองอากาลิโกเป็นภาษาบาลีไม่ประกอบกาลและเวลา เอหิปติโกควรเรียกให้มาดูมาดูที่ใจเรานั่นเอง ไม่ใช่มาดูแข้งดูขาไม่ใช่มาดูทำเสื้อซาดถูบ้านถูเรือนอันนั้นก็ดีแต่ท่านสอนเนี่ย ให้มาดูใจตัวเองดูของคุณเนี่ย ดูคุณนั้นที่จะมาดูผมทำไม อย่างที่ท่านพูดกับพระวักกะลิก พระวักกะลิกคอยไปดูแต่พระพุทธเจ้าหนีไปซะ ท่านว่าหนีไปในที่นี้เราต้องฟังให้เป็น หนีจากความคิดปรุงแต่งนะพระพุทธเจ้าแต่ว่าเอาเองนั่นเนี่ยไม่ได้มีตำรานะพระวักกะลิกหนีจากมาดูเราเนี่ย ดูแล้วมันปรุงมันแต่งไปเลยหนีจากความคิดพระวักกะลิกอยากเห็นพระพุทธเจ้านั่นนะมันปรุงมันแต่มันเป็นสังขารมันเป็นอวิชชามันจะไม่เห็นจิตใจตัวเองนะหนีไปพระวักกะลิกพระวักกะลิกก็จะไปโตนเหวตายว่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของเรื่องเป็นปุกลาธิฐานอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่ทราบดังนั้นพระพุทธเจ้าเราคิดเองนะหนีจากความคิดปรุงแต่งอยากเห็นพระพุทธเจ้าในพระวักกะลิกดูใจพระวักกะลิกท่าน หนีจากความคิดปรุงแต่ง เมื่อคนทุกคน วางความคิดปรุงแต่งได้แล้วก็ไม่ทุกข์เลย ความทุกข์เจือไม่มี มันมีขึ้นมาเพราะในขณะที่เราหลงตนลืมตัวหลงกายลืมใจนั่นเอง ดังนั้นคนนั้นจึงว่าการปฏิบัติธรรมะจึงไม่เหมือนกัน คำว่าไม่เหมือนกันนี่ก็ธรรมะก็คนละเรื่องกันเลย ไม่ใช่ธรรมะเรื่องเดียวกันรู้ก็ต้องรู้คนละเรื่องคนละอย่างกันไป มันก็เลยไม่ตรงกับคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ ว่า ทุกคนปฏิบัติธรรมะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความ ทุกข์ความสับสนวุ่นวายนี่เอง แต่บางคนปฏิบัติธรรมะเพื่อ เห็น สีต่างๆแต่อันนั้นไม่ใช่ เหมือนกันกับอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทำมา เมื่อพูดเรื่องนี้เราเคยได้ยินมาทางไม่ใช่ทาง คำว่าทางไม่ใช่ทางนี่หมายถึงว่า มันแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้แต่มันเป็นทางทำดีเท่านั้นเอง เมื่อเรายังไม่ชัดเจนลงไปรับประกันว่าทุกคนต้องรู้อย่างนี้ เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราปฏิบัติลงไปแล้วมั่นใจว่านี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้ทุกคนรู้อย่างนี้แหละเราก็มั่นใจว่านี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเรา เมื่อพูดถึงตอนนี้ก็เลยมาพูดเอาให้คนรู้จักตัวเอง การรู้จักตัวเองน่าจะทำสมาธิยังไงก็ได้ ถ้าหากว่าเราทำถูกวิธีจริงๆ ถ้าไม่ถูกวิธีจริงๆก็ ล้ม ลุกคุกคานว่าล้มเหลว แต่ว่าตอนฟังธรรมะอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยฟังเพื่อความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติตัวเอง และกำลังนั่งฟังอยู่เดี๋ยวนี้แหละก็เป็นการปฏิบัติธรรมะไปในตัวมันเองสำหรับจิตใจที่มันนึกมันคิดนั้นมองไม่เห็นด้วยตา วันหนึ่งมันคิดกี่เรื่อง มันคิดกี่อย่าง คิดไปในทางไหนเนี่ยเรา ไม่ค่อยจะรู้กันเรื่องนี้ ดังนั้นการสอนการพูดสิ่งที่มันพอที่จะทำได้เบื้องแรก จึงว่ามีวิธีการทำให้คนรู้สึกตัวคนได้ ถ้ามันล่วงจากภพนี้ไปแล้วบัดนี้ เวลามันล่วงไปมันแสดงออกมาใน แง่ไหน หน้าตาเป็นอย่างไร อันที่เรามองออกกันเห็นน่ะคือมันโกรธเกลียด ชอบไม่ชอบนี่เรามองเห็นได้แต่ลักษณะที่มันนิ่มนวลละเอียดไปกว่านั้นก็ยังมีมาก ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้คนรู้จักว่ามันกลายจากภพความเป็นคนไปแล้ว ถ้าไปทางดี มันก็เป็นมนุษย์เป็นเทวดา เป็นพระอินทร์เป็นพระพรหมไปที่สุดก็เป็นพระอริยบุคคลท่านว่า ดังนั้นเมื่อพูดถึงตอนนี้ก็ได้แนะแนววิธีปฏิบัติให้พวกเราไปทำเอง และเรารู้เอง วิธีที่ทำนั้นทุกคนรู้ ทุกคนต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่ามันมีจิตมีใจเหมือนกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านจึงไม่จำกัด ไม่กำหนด เพื่อศาสนาสั้นวรรณะตระกูล มันมีเหมือนกันเรื่องจิตใจของคน แต่ในขณะเรานั่งฟังหลวงพ่อพูดอยู่ในขณะนี้ ลักษณะนี้ก็มีเหมือนกันมีจิตใจสบายสบาย หรือจิตใจว่างๆลักษณะนี้ท่านก็เรียกเป็นปกติ ถ้าผิดจากนี้ไปแล้วเป็นยังไง ถ้าผิดปกติจากที่เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยผิดปกติจากนี้ไปนะ ถ้าไปทางดีใจมันยิ้มแย้มเป็นโลภะนั่น เป็นโลภะลักษณะโลภะนี่สามารถให้เป็นเปรตก็ได้นี่ หรือเป็นอะไรก็ได้ลักษณะมันผิดปกติไปแปลว่าผิดจากความปกติ ไปเป็นภพที่แบบมันมีโลภะขึ้นมาแล้ว ดังนี้ถ้ามันผิดไปทางไม่ดีโกรธเกลียด ผิดปกติไปทางโทสะไปแล้วบัดนี้ เป็นโทสะเป็นยังไงก็บางทีก็ไปเป็นสัตว์นรก เป็นสัตว์เดรัจฉานผิดไปแล้วข้ามจากภพความเป็นปกติไปแล้ว ข้ามจากภพความเป็นคนไปแล้วคนจึงว่ารู้จัก เลือกคัดจัดหาอันนี้ได้จึงว่าภพภูมิกันไว้ คนทำงานด้วยทุกข์ อยู่ด้วยทุกข์ กินด้วยทุกข์นั่งนอนด้วยทุกข์แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรเลยตายก็ยังดีกว่านะท่านว่าอย่างนั้นบัดนี้คนเราเกิดมาทำการทำงานโดยไม่มีทุกข์ท่านว่า อย่างที่เรียนหนังสือเนี่ยบางคนเรียนด้วยทุกข์นะอยากสอบไล่ได้อย่างนั้นอย่างอ้าว เรียนมาเพื่อจะมาประกอบตัวเองไม่ให้ชีวิตเป็นทุกข์นี่เอง ทำงานซ่อมรถหนูก็เพื่อไม่อยากให้ชีวิตเป็นทุกข์ใช่ไหมหนู เขาก็เหมือนกันทุกคนจริงเมื่อชีวิตไม่เป็นทุกข์นั่นแหละ สุนันทา มีความสุข สนุกสนานท่านว่าทำการทำงานด้วยความสุขด้วยความร่าเริงแม้ได้เงินมาได้น้อยก็สบายใจได้มากก็สบายใจ อันนี้เราไม่เป็นอย่างนั้น เมื่อไปสอบไล่ไม่ได้ก็น้อยใจทุกข์แล้วบัดนั้น เมื่อไปทำการทำงานในบริษัทห้างร้านบัดนี้ เมื่อเขามาให้เงินเดือนหรือมีพรรคพวกขัดคอกันเนี่ยอะไรอย่างนี้ก็ทุกข์ใจแล้วอันนั้นไม่ใช่คนแล้วผิดไปแล้ว ผิดหน้าที่ของคนแล้วเพราะไม่เห็นคนเนี่ยผิดไปทางไหนก็ไม่รู้นะดูเอาเองนะ เราผิดไปทางเปรตหรือผิดไปทางสัตว์นรกหรือ ผิดไปทางไหนเราต้องรู้เองนะเนาะ สันทิติโกอันผู้รู้จักพึงเห็นเอง อากาลิโกไม่ประกอบกาลและเวลา ไม่ประกอบมื้อประกอบวัน เมื่อประสบเข้าเวลาใดแล้วมันจะเป็นไปข้ามภพภูมิไปเนี่ยทั้งวันดังนั้นภพภูมิเราก็ต้องศึกษาให้รู้ที่ตัวของเราเอง ถ้าหากเราไม่ศึกษาที่ตัวของเราเองแล้วเราก็ไปจำเอากับตำราไปท่องไปบ่นเอากับตำราก็ดีแล้วอันนั้น แต่มันแก้ทุกข์ได้ไหมถ้าแก้ทุกข์ไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ถูกหลัก ยังไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้น เมื่อเราทำไปมันแก้ทุกข์ได้ก็แสดงว่าเราถูกหลัก เราแก้ทุกข์เราได้นะดังนั้นความทุกข์จึงมีมาหลายอย่าง ดังนั้นพูดอะไรพูดแต่เรื่องตัวเองเนี่ยบางคนโอ้ยพูดแต่เรื่องตัวเองหลวงพ่อเนี่ยอย่างนั้นก็มีก็จะไปพูดเรื่องคนอื่นทำไม พูดเรื่องคนอื่นเราจะไปรู้ดีเหนือเขาได้ไหมรู้ไม่ได้ อย่างที่อาตมาเคยพูดตำหนิแผลที่ลี้ลับ ตัวอาตมาเนี่ยคนอื่นจะรู้ดีเหนืออาตมาไม่ได้ ตัวอาตมาต้องรู้ดีกว่าทุกคนเลย ญาติโยมก็เหมือนกันพระสงฆ์องค์เจ้าก็เช่นเดียวกัน อาตมาจะรู้ดีเหนือตัวเองของท่านไม่ได้ ท่านต้องรู้ตัวเองของท่านดีกว่าทุกคนไปดังนั้นสัมมาทิฏฐิเนี่ยต้องระมัดระวัง ถ้าหากไม่ระมัดระวังแล้วเราจะอาจจะเอียงไปซ้ายก็ได้เอียงไปขวาก็ได้เราจะไม่ได้อยู่ตรงกลางเลย